สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ แม่ค้าก็ขอปากแดงแข่งกับอากาศร้อนสักวันนะคะ ร้อนมากค่ะ ร้อนเอาจริงเอาจังจริง ๆนะคะ ถ้าไม่ได้อยู่กับพัดลมนี่เหงื่อท่วมเลยค่ะ วันนี้นะคะ นี่เลยเราก็กำลังเตรียมตัวจะแพ็คน้ำพริกปลาสลิดนางงามนี่ค่ะ อันนี้เป็นออเดอร์จากรายการ Today Show เมื่อวานนี้นะคะ ออเดอร์กระหน่ำมาก ซึ่งโปรนี้นะคะ เราก็จะแพ็คกันแบบนี้ โปรนี้นะคะ ซื้อทั้งหมดนะคะซื้อทั้งหมด 4 กระปุกได้ 5 กระปุกนะคะ โปรนี้ขายดีมากๆ ลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะจริงๆค่ะ เพราะว่ามันเก็บได้นานนะคะ มันมีอย.ค่ะ มันไม่ใส่ผงชูรสและสารกันบูดนะคะ แล้วมันก็ทำจากเนื้อปลาสลิดล้วนๆ ทั้งกระปุกนี้คือเนื้อปลาสลิดหมดนะคะ อันนี้เป็นโปรน้ำพริกปลาสลิดนางงามนะคะ ก็อยากขอแนะนำนะคะ แนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ ใครที่ไม่เคยลองทานลองดูนะคะ อันนี้กระปุกละ 299 บาท กระปุกใหญ่นะคะ ใหญ่แบบเนี้ยเทียบหน้าแม่ค้าได้เลยจ้า ราคาเหมือนจะแพงแต่ไม่แพงนะคะ เทออกมาได้เยอะมากๆ แล้วก็มีเนื้อปลาสลิดเป็นชิ้นๆใหญ่ ๆ อยู่ในนี้ด้วย แต่ตอนนี้มันมองไม่เห็นเพราะมันอยู่ในกระปุกจ้า นี่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักแม่ค้ามานะจ๊ะ ซื้อ 4 ได้ 5 นะคะ ในราคา 1,196 บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะคะ อากาศร้อนๆ ฟินๆ แบบนี้น้ำหอมเลยจ้า น้ำหอมมิสแกรนด์จ้า ขวดใหญ่ขวดปกติของแบรนด์นางงามนะคะ ขวดละ 30 ml นะจ๊ะ ราคาต่อขวด 1,750 บาท แต่จัดโปรกระหน่ำมาก จัดโปรกระหน่ำจริงๆนะคะ จากราคาทั้งหมดนี้ราคาปกติ 7,000 บาท บอสจัด แบบว่าแบบช็อกวงการมากนะคะ 4 ขวดอย่างนี้รับไปเลยในราคา 1,890 บาทเท่านั้นนะคะ มี 4 กลิ่นนะคะ ใช้กันไปเลยมิสแกรนด์คอลเลกชันนี้แนะนำนะคะ คุณผู้ชายใช้ได้3กลิ่นนี้ใช้ได้สบายนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิง 4 กลิ่นนี้เลือกใช้ได้เลยค่ะ ส่วนตัวชอบโซนนี่โซนอันนี้จะหอมหวานนะคะ หอมหอมหวานหวานสดชื่นสดชื่นนะคะ ตัวนี้หอมติดทนนาน 6-10 ชั่วโมง อันนี้ confirm ค่ะ หอมติดเสื้อทั้งวันจริงๆ ฉีดเลย หอมมาก หอมมาก ฉีดผสมค่ะ ชอบโซน ผสมกับริโอค่ะ ริโอนี่แบบกลิ่นแบบหูยหอมแบบหอมดอกไม้แบบหอมดอกไม้นานาพันธุ์ใช้คำพูดยังไง หอมเหมือนอยู่ในกลางดงดอกไม้ หอมมาก ฉีดซ้ำเข้าไปเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นโปรโมชั่นดีๆที่เราอยากแนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ คือมันได้คุ้มจริงๆ ซึ่ง 4 ขวดนี้ในราคา 1,890 บาทเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยแล้วมันถูกมากๆจริงๆนะคะ แล้วมันก็จะมีอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่มีน้ำหอมนะคะ ลูกค้า นี่เลยได้น้ำหอมกลิ่นโซนนะคะ 1 ขวด เน็กเซรั่มนางงาม 1 หลอดจ้า ยาสีฟันนางงามอีก 2 หลอดจ้า รับกันไปเลย และอีกอย่างหนึ่งมองไม่เห็นแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือมาร์กหน้านางงามจ้า นี่เลย มองเห็นกันหรือเปล่า 5 ชิ้นแบบนี้นะคะ ในราคา 888 บาทเท่านั้นค่ะ โปรตอง 8 นะคะ 5 ชิ้นนะคะ ไม่น่าจะมองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าสนใจแคปเลย แคปหน้าจอไว้นะคะ นี่แล้วก็ทักมาถามได้ค่ะ 5 ชิ้นแบบนี้ 888 จ้า อันนี้แนะนำนะคะ คือโปรคุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว มันเป็นของใช้ที่เราต้องใช้นะคะ ยาสีฟันใส่ดอกเกลือจากฝรั่งเศสนะคะ สารขัดฟันจากเยอรมันตัวนี้ช่วยลดกลิ่นปากได้ดีมาก อาการเหงือกบวม เหงือกอักเสบ เสียวฟัน เลือดออกตามไรฟัน ยาสีฟันนางงามเอาอยู่ค่ะ แล้วก็ช่วยให้ฟันเราขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วย ตัวนี้แนะนำนะคะ ยาสีฟันนางงาม 2 หลอดนะคะ น้ำหอมกลิ่นโซนหอมมากนะคะ 1 ขวด แล้วก็เน็กเซรั่มนางงามตัวนี้ นอกจากจะทาคอนะคะ บำรุงผิวลำคอไม่ให้มันเหี่ยวแล้ว ลดถุงใต้คางด้วย แต่แม่ค้าก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ ก็เริ่มมีแล้วค่ะ แล้วก็ทาลดถุงใต้ตาได้ดีมาก ตีนกาตรงนี้นะคะ รอยย่นหน้าผากนะคะ อันนี้คือใช้เน็กเซรั่มกับใบหน้าตัวเองมา คือมานานแล้วอะตั้งแต่มีเน็กเซรั่มออกมาก็คือทาเลย ทาเลย นี่ตีนกา รอยย่นหน้าผาก ร่องแก้มทาไหม ทาหมดเลยค่ะ นี่มันก็จะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้น ตึงกระชับขึ้นนะคะ มาร์กหน้านางงาม ตัวนี้บอกเลยว่าแบบสุดยอดมาก อดหลับอดนอนทำงานเหนื่อยๆเพลียๆนะคะ นี่เลย บูสต์ผิวแบบเร่งด่วนมาก อันนี้แนะนำเลยมาร์กหน้านางงามตัวนี้มีเบอร์รี่ 7 ชนิดนะคะ มีเปปไทด์ 8 วิตามิน B3 นะคะ ตัวนี้อยากให้ลอง อยากให้ลองนะคะ ในราคา 888 บาทเท่านั้น สนใจทักแม่ค้ามานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คน้ำพริกต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีประชุมในกลุ่มนางงาม เดี๋ยวไม่ทันจ้า ถ้าสนใจทักมานะ